ครับก็ขอความสุขความเจริญอีกครั้งครับผมเนาะ ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปอีกครั้งหนึ่งในการ สร้างกุฏินะครับเนาะที่พักสงฆ์นะครับเนาะอันนี้ก็คือแบบ แปลนในการ สร้างนะครับเนาะโดยการออกแบบของบริษัทปรีชาสถาปัตย์ครับผมเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ ที่ผมได้ถ่าย ดูนะครับเนาะผมก็ดูไม่เป็นนะครับเนาะก็เห็นว่าเขามาวางไว้ผมก็เลยเปิดเปิดถ่ายดูครับผมเนาะก็คงไม่ว่ากันครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือเป็นอาคารเสริมเหล็กนะครับสองชั้นนะครับเนาะ เป็นอาคารสองชั้นนะเป็นกุฏินะครับพัก ชั้นละสิบ ชั้นละสิบสองห้องครับผมเนาะก็ยี่สิบสี่ห้องทั้งหมดสำหรับอาคาร ที่พักสงฆ์หลังนี้ครับผมเนาะก็ รวมแล้วก็ยี่สิบสี่ห้องนะครับชั้นละ สิบสองห้องนะครับเนาะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น การออกแบบของบริษัทปรีชาสถาปัตย์ครับผม <coughs> ครับวันนี้งานก่อสร้างก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับผมเนาะเมื่อ วานเมื่อก่อนนะครับผมก็เลยคงถ่ายคลิปไว้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่จะทำแท่งน้ำตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ จะมีแท่งน้ำอยู่ด้านล่างครับผมแท่งน้ำอยู่ด้านล่างจะกักเก็บน้ำไว้ด้านล่างครับผม ครับอันนี้ก็คือการ รถแมคโครก็ได้มาทำการขุด เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในการสร้างแต่วันที่ยี่สิบห้าครับผมเนาะ ยี่สิบห้า ผมอัดคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมเนาะ
ระดับตรงนี้ระดับแท้งน้ำที่จะทำแท้งน้ำ
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับผม ครับด้านโน้นก็จะเป็นการสร้างโดมครับก็นั้นก็ยกเหล็กครับผมผมก็มาถ่ายทำสองครั้งสองตอนนะครับ ครับตอนนี้รถแมคโครก็ทำการขุดครับเนาะเป็นการขุดลอกที่จะ วางเขาเรียกว่า หาแนวระดับ วางลีนเทลีนเทคานนะครับแล้วก็จะ ทำตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่พักน้ำนะครับที่พักพักน้ำ เดี๋ยวก็ดูคลิปต่อๆไปครับผมผมก็จะถ่ายแบบ งานก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับจะเก็บคลิปไว้นะครับผม อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทนะครับที่จะทำการ
เขาจะทำแทงน้ำตรงเนี้ย
ก่อสร้าง
เขาทำแทงน้ำ
ที่พักสงฆ์หรือกุฏิ
เขาทำแทงน้ำเนี่ยแทงน้ำอยู่
ที่พัก
แทงน้ำอยู่
เป็นอาคารเสริมเหล็กนะครับเนาะสองชั้น
แทงน้ำก่อนกุฏิอยู่บน
ครับเดี๋ยวเขาคอยดูกันต่อไปนะครับว่า ช่างจะทำกันแบบไหนนะครับเนาะเขาคงจะถ่ายทีละช็อตละช็อตไปงานก่อสร้างก็คงไม่มีอะไรมากหรอกครับถ้ามีอะไร ดีๆก็ก็จะถ่ายทำเป็นคลิปไว้นะครับก็คงนานๆได้ถ่ายทำออกทีนึง
อะไรไม่รู้น่ะ
ต่อไปเดี๋ยวก็จะเอาคลิปในการยกเหล็ก ที่กันศาสตร์ขึ้นนะครับเนาะสำหรับจบจากคลิปนี้แล้ว คลิปนี้ก็เป็นการที่ เริ่มนะครับเริ่มก่อสร้างนะครับก็เล็กๆน้อยๆความยาวคลิปนี้ก็ประมาณหกนาทีครับผมนะหกนาทีเป็นคลิปสั้น
โอเคจบแล้ว
ๆก็ถือว่าได้ถ่ายทำ ครับตอนนี้ก็ รถแมคโครก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับเนาะขุดเป็น สำหรับ ที่จะทำแท้งน้ำครับผมเนาะด้านล่างตรงนี้ทำแท้งน้ำด้านบนก็จะเป็นกุฏิครับผมเนาะ คือจะมีน้ำดูดน้ำมาพักไว้ที่นี่ครับผมเนาะ กรองน้ำ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ ที่ผมได้ ถ่ายไว้นะถ่ายเป็นคลิป ครับอันนี้ก็คือหัวหน้าช่างก็เซอร์เวย์ในการที่จะใช้ระดับ นะครับเนาะเซอร์เวย์ระดับในการ ทำ ก่อสร้างแล้วนะครับเนาะ ถือว่า ก็ทำแบบ ละเอียดนะครับเนาะทำแบบดีมากครับผม ครับอันนี้ก็คือผมก็อยากจะส่องดูบ้างครับ <laughs> ก็เลยไปส่องดูครับผมเนาะก็คงไม่ว่าอะไรกันนะครับผม ก็ถือว่าอยากรู้อยากเห็นนะครับเออ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เห็นเป็นการระบาดเฉยๆก็ไม่ไม่รู้ว่ายังไงครับผมมันก็ต้องดูระดับ แต่ผมก็ไม่เคยส่องสักทีก็เพิ่งส่องนี่แหละครับเนาะ เออก็แปลกๆนะครับแปลกๆ <laughs> ก็ถือว่าได้บรรยากาศครับผม ครับตอนนี้ก็รถแมคโครก็ขุดมาด้านนี้นะครับมาด้านนู้นเสร็จแล้วก็จะขุดมาด้านนี้นะครับมาพร้อมที่จะ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเนาะสำหรับ หลุมตรงนี้จะเป็นแทงน้ำลึกนะครับเนาะความลึก จะเป็น ก่อปูนฉาบเป็นบ่อเป็นแท่งนะครับนะถึงจะได้ ทำ ทำกุฏินะครับคงจะช่างก็บอกว่าก็เปือประมาณเกือบครึ่งปีนะครับกุฏิหลังนี้ครับ ครับตรงนี้ก็ช่างก็กำลังรื้อกุฏิหลังนี้นะครับเนาะหลังหลังอีกอีกหลังหนึ่งตรงนี้ก็เก่าที่มันยังไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายยังไม่ได้รื้อครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็ ช่างก็รื้อ ต่างคนต่างทำนะครับ อีกช่างหนึ่งก็มาขุดตรงนี้เป็นหลุมที่จะเทลีนเลยนะครับเนาะเทลีน เทเสาเทคานอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆครับผมเนาะในภาพเหตุการณ์นี้นะครับ อันนี้ความยาวก็หกนาทีกว่าๆครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดงานในการก่อสร้างนะครับเนาะเป็นคลิปเปิดงานในการก่อสร้าง
ไม่เดียว ธรรมดาเนาะ
ครับก็คงไม่มีอะไรมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะเดี๋ยวมีอะไรดีๆผมก็จะถ่ายทำคลิปยาวๆมาให้สำหรับก่อสร้างนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสุขสวัสดีครับผม